ทางหน่อย ขอทางหน่อยครับ ไปจะอีกเบงไปอีกเลยที่มึงมาก็ไปอีกแล้วบทอยู่นี่ กูไปน้ำไปน้ำกัน เบงมึงกูไปน้ำมึงจะทีมกันไหมล่ะบักฮานี่เบงเบงกูไปน้ำเบงยังมีมีหัวจิตหัวใจได้จูกูก็อยากไปน้ำเงืดเนาะเบงขอร้องแล้วเบงกูไปน้ำกูขอร้องเบงเบงกูอยากไปน้ำอืมเบงเจียงยังวะ เดี๋ยวพ่อกลับมา เดี๋ยวพ่อพายายไปเที่ยวก่อน ไปห้าวันเอง เจ้าอยู่กับยายวันไง เจ้าอยู่กับยายวันเดี๋ยวพ่อรีบกลับมาเดี๋ยวพ่อซื้อขนมมาฝากเหมือนเดิมอ่ะนั่งลงนั่งลงคุยกันรู้เรื่อง นั่งลงครับ คุยกันรู้เรื่อง เราจะคุยกันรู้เรื่อง อ่ะ กูไปน้ำกูไปน้ เจ้าเฝ้าบ้านนะเดี๋ยวพ่อรีบกลับมาเดี๋ยวพ่อซื้อขนมมาฝาก เจ้าขึ้นเครื่องไม่ได้ เดี๋ยวพ่อก็รีบฟ้ากลับมานะลูกนะนะนะอือหืออ้าวขึ้นนานมากเดี๋ยวยายงแต่พ่อพายายงไปเที่ยวเฉยๆไม่เป็นไร เจ้าก็อยู่บ้านเข้าใจไหมเจ้าก็อยู่บ้านดูแลเมียนะ เจ้ามีลูกมีเมียแล้วไงพ่อแบงค์ยังไม่มีพ่อแบงค์ก็ต้องไปเที่ยวไง เจ้ามีเมียแล้วเจ้าอยู่บ้านไง เข้าใจไหมครับ นั่นยายมาแล้วนะโอ้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปถือกระเป๋าหายาย ำยายไปใส่
โอ้คือนอนลูกใต้กูเรียบบัดนี้ยายจะไป
แล้วผมดิ
ยายจะไปเที่ยว
ได้ไปเที่ยวจากมือ
ไปซี่มือหามือนึงลูก
แล้วผมดิ
หลายอยู่น้ำยายบ้านเด้อ
อหย่างนี้โอ้ยอีนี่หน่อยมึงก็แงดแต่เดี๋ยวนี้
คือหอดเดิ
ยายไปอีหลีบ่
ไปอีหลีเลยลูก
เออ
หลายอยู่น้ำยายเด้อ
โอ้ยบางนี้มึงยางมา
แม่แม่ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
สิว่าหน้าป้าเปิ้ลอีหยังเงินห่วยมันยางมาใส่เนาะ
ไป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 สู้เพิ่นบ่ได้เด้กันเพิ่นอยู่อั่น
เออผมไปให้ยายไปครับนั่งบังอะ
อืมบ่ให้ไปดิเดี๋ยวนี้เฮ้ย
อืม ไปส่งยายกันดอก
มาส่งยายนะเร็ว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 เจ้าอย่าทำเจ้าอย่าทำ
คุณมาแบบเจ้าอย่าทำ
เจ้าอย่าทำ
มันโวยว่าเจ้าอย่าทำเจ้าอย่าทำ
เจ้า มึงสิมาประชดอีหยังเดี๋ยวนี้เว้ยประชดที่คุดที่คุดต้นไม้เนาะ
อย่าเลยจิมุน สิกูต้นไม้พังละมันน่ะอย่ากลับ้มาอย่าทำ
โอ หมอนี่ อย่าอย่าอย่า
บ้านพังหมดนะเจ้า
อืม
นี่แหละพี่น้องเวลาบอยูมันบอกกับเจ้ามันมักเฮ็ดอันนี่นั่นทำลายข่าวของประชดชีวิต
ประชด อืม เอาสิมาทงหยังหลายแท้
ผมหยิบไปน้ำ
บ่บ่บ่มีเงินให้
แกกับพวกเราอยากไปด้วยอะ หึหึ
เอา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 
บักขาวย่างไก่
ไปไปไปเข้าในบ้านไปลูกไป
อันนี้เขาได้ไปน้ำบ่นี่ยาย
ส่งเด้ ฮะ
หนูได้ไปน้ำบ่นี่
หนูก็บ่ได้ไปแล้วลูกหนูก็อยู่กับคุณยายวันเด้อ
หนูก็บ่ได้ไป มีอะไรกันเหรอวันเราจะได้ไปเที่ยวใช่ไหม
ฝาก